โอ้ มาดูกันทุกคน นี่คือดอกไม้นะคะ ริมทางนะคะ สวยสดชื่นมากค่ะ จะเดินไวหน่อยนะคะ สวยๆ ค่ะ เดินรับอากาศนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ช่วงนี้ สดชื่นค่ะ บรรยากาศชนบทค่ะ